ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องนานาในเคยดีเกินแต่วันนี้น้องนานาจะมาตามหา รถกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆกันพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากที่น้องนานาทำคลิป 24 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนกับน้องนานานะคะ ก็น่าจะเห็นนะคะว่า อันนี้ค่ะมันมีอยู่นะคะ น้องนานาก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะเราเริ่มหากันเลยเนาะ easy กันค่ะ แล้วก็ค่อยไต่ระดับ ไปค่ะ อันนี้ลูกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะตามหาลูกที่สองก่อนเลย นี่ค่ะ ลูกที่สอง อะค่ะ อันนี้เขาให้ตามหาลูกอมนะคะ อันนี้ค่ะ ลูกที่สาม วันนี้น้องนานาก็จะมาตาม เอ้ย วันนี้น้องนานานะคะ ก็จะพามาดูด้วยนะคะ สิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะ เพราะใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะ วันที่ 30นะเป็นวันปิด เป็นวันเปิดเทอมของ พวกน้องๆพี่ๆนะคะสำหรับใครที่เรียนอยู่นะคะ ก็เปิดเทอมไปพร้อมกับน้องนานาได้นะคะ นี่ค่ะอยากจะบอกว่าหาง่ายมากๆนะคะ สมกับเป็น easy ค่ะแต่ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ อันนี้เขาให้ตามหา 12 อันตรงนี้ เก็บให้ครบเลยนะคะ ใช้สเก็ตบอร์ดดีกว่า สเก็ตบอร์ด น้องนานาขอหาเครื่องมือก่อนนะคะ เครื่องมือ หานี้ก่อน ตอนนี้เราต้องใช้ไฟฉายก่อนนะคะ เพราะเราจะได้ตามหาง่ายเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวอีกสองอันนะคะ ตรงนี้ไง อันที่หนึ่งอันที่11อันที่12อยู่ไหนเอ่ย เขาบอกในเขาบอกว่า easy ไง ตามหากันค่ะ ไปไปไป อ้าวยังไงเนี่ยอยู่หลังนี้ป่าจะเอ๋ อยู่ไหนอะคะ อยู่ไหนเอ่ย มองไม่เห็นน่ะ เฮ้ย อันนี้น้องนานาเล่นในโทรศัพท์ด้วยนะ อันนี้ไงเจะแย่ นี่ค่ะปลดล็อกยานพาหนะนะคะ ไปดูกันเยอะเปิดไฟฉายก่อน มาดูกันนะคะ ว่าเราได้รถแบบไหน อะไรเนี่ย นี่ค่ะ เราได้รถคันแรกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นรถเหมือนแบบว่า รถไป ขายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ รถไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ รถไปขาย <laughs> รถขายลูกอมอะ ลอยได้ด้วยนะคะขับรถได้ไหม ขับได้ไหม อ่ะขับไม่ได้เหรอผิดฟังทุกคน เฮ้ย นี่ค่ะนี่ทุกคนอันนี้ดีมากเลยนะเจ๋งมากเลยอ่ะ ดึง อ่ะไปเราไปอันที่สองกันเลยค่ะ มีเดียมนะสเก็ตบอร์ดกัน ให้ใช้สำคัญมากๆนะคะแต่มันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่มีเดียมค่ะ normal กดไม่ได้อะ มาตามหากัน normal นี่ไงเจอแล้วอันดับแรก ใช้บันไดก่อนนี่ อ่ะเจียวเก็บบันไดก่อนนะคะ ไป ตามหาอันต่อไปตรงนี้ เราเอาโซนบริเวณจุดกลางเมืองก่อนนะคะ นี่ทุกคนน้องนะ นี่ค่ะเจอแล้วหนึ่งอัน อู้20 อันเลย เมื่อคืนนี้น้องนานาแอบตามหาไปแล้วนะมันก็ยากจริงๆนะแฮนอะ แฮนโคตรยากเลยอะน้องนานาตามมองไม่เห็นไอ้น้องนานาตามหาไม่ได้ อันนี้ค่ะ น้องนานาอยากได้เป็นตอนกลางวันหรือตอนเช้ามากเลยค่ะเพราะว่ามันตามหาง่าย ไม่ต้องใช้ไฟฉายเลย ไฟฉายยาวส่วนเนี่ย <laughs> ตรงนี้ด้วยค่ะ ไป เนี่ยค่ะร้านสะดวกซื้อ นี่ไงน้องนาเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะไปกันเลย นี่ โอ้มันก็ไม่ได้หายากอะไรนะทุกคน ง่ายอยู่นะมีเดียม และอีก10 อันค่ะ ไป เจอแล้วลูกอมเย่เย่เย่ ไปกันต่อไป ลูกอม ไป ตามหากัน เฮ้ยง่ายอ่ะ อีกแค่ไม่กี่อันก็ครบแล้วนะคะ ยอดระดับ <laughs> มองไม่เห็นเลยอ่ะ น้องนานามองไม่เห็นไม่ใช่น้องนานาสายตาสั้นนะน้องนานาสายตายาวอยู่ มองไม่เห็นอ่ะ เพราะมันเป็นตอนกลางคืนนะคะตอนเช้าหรือตอนกลางวันน่าจะดีอ่ะ เว้ย เหลืออีก2 อันครบแล้ว อะไร เขายิงอะไรกัน นี่ไงเจอแล้ว1 อันครบแล้ว1 อัน อยู่ไหน อ้าวอยู่ไหนแล้ว เอ้าไม่ใช่ น้องนานามองกระเบื้องเป็นน้องนานามองเนี่ย เป็นอะไรเนาะ มองเป็นแคนดี้ ไหนอ่ะ มองไม่เห็น เอาทุกคน เอา ที่ไหนล่ะ หนึ่งอันก็จะครบแล้วนะ ฮะ ที่ไหน ที่ไหน สถานที่อีกที่หนึ่งไหม อยู่ไหน พวกเรานึกว่าจะยากเอ้ยพวกเรานึกว่าจะง่ายอ่ะนี่ไง ทำไมมองไม่เห็นเนี่ย ได้แล้วค่ะ ยานพาหนะใหม่ ไปตามหากัน ไปหากัน อ่ะนี่ค่ะ เจอแล้ว เฮ้ยคนนี้ดิเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะมันเหมือนรถ อะไรนะรถเอาแครอทใส่ได้เลยอ่ะ ไปค่ะหา น้องนาตามหาเฮนไม่เจอเลยนะเมื่อคืนเนี่ย ไปค่ะ ไปว่าอยาก เจอแล้วค่ะ เมื่อกี้น้องนาเห็นตรงไหนเนาะจะไปได้ละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ค่ะเจอแล้วหนึ่งดอก ปลายหลังร้านอาหาร ไม่มีเฉย ว้าว หายากมาก เห็นมันก็ไม่ได้หายง่ายนะทุกคน เจอแล้ว ตั้ง25อันแน่ อยากจะบอกว่ารถของแฮนเนี่ยโอ้โห กว่าถ้าใครได้อะแปลว่าคนนั้นเจ๋งมากเลยนะสายตายาวกว่าน้องนานาอีก ใช้บันไดก่อนนะคะ ขึ้นไปกัน ที่ฝั่งเหรอ ทางฝั่งอ่ะ ตรงนี้แล้วกันใกล้ที่สุดละ จิ๊บได้ยัง เก็บบันไดด้วย เฮ้ย เฮ้ย อยากจังแห่ มีแต่ขาด อะไรอ่ะ หายากมาก นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ อ้าว เราเก็บไปแล้วเหรอ ไม่ได้เก็บเลย ได้ละอันที่ห้า ไปไปเจอแล้วเจอแล้ว ผมใช้ไฟฉาย <laughs> ใช้ยาส่วน ปีนเลย ตรงนี้กันตรงนี้มีไหมไม่มีไม่มี โอ้ยไฟฉายก็ใช้ไฟน้อยเนาะโอ้ย อะไรอะ ทำไมปีนไม่ได้ อ้าว ทำไมมันปีนไม่ได้อะทุกคน ใช้ไฟฉายย่อส่วนนะคะ จิ้ว จิ้ว เก็บบันไดด้วย ไปตามหาต่อไปกัน ว้าว ทุกคนตามหายากจัง อยู่ไหน สุกเป็นแฮน ยากมาก อ้าวเฮ้ยนี่จะละ ก็จะได้หาโอ๊ย ก็จะได้แต่ละอันเนาะ เราไม่ต้องเก็บบันไดก็ได้นะ ไปต่อเลย หายากจังอ่ะ มันไม่ได้หายากนะทุกคนแต่มัน
นายไปเล่น
อ่ะเราเก็บไปแล้วเหรอ
นายน่าจะกวาดห้อง
น้องนานาไม่ได้ทันสังเกต ไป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  เนี่ย หาได้แค่9 อันเลยเหรอ หายากจังอ่ะ เราลืมใช้ไฟฉายย่อส่วนนะ จะละจะละ มา ชุบ อ้าว อ้าว ทำไมเราปีนขึ้นไปไม่ได้ ไปยาว ว้าว ไปวางบันไดตรงนั้นทำไม นี่นะบ้านเกิดไฟไหม้รายงานที่ผู้อยู่อาศัย เจ็ด ไม่ต้องสนหรอก อ้าวคนมันหายากจริงๆนะ ไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันหาง่ายมากแบบนี้ไม่น่าใช่นะ หายากจริงๆ ฉันใช่ไหมลูกอมไม่ใช่ ตกใจหมดเลยนึกว่าลูกอม อยู่ไหนอ่ะ เจียวอันนี้ ฮะ เอ้า อยู่ไหนแล้ว ทำไมมันถึง พวกคน ใครที่ตามหาเฮอะไรพวก เหลือที่เนี่ย แบบว่าครบหมดทุกอย่างแบบว่าคุณสายตายาวจริงๆ ทุกคนมันอาจจะช้าว่า เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่เล่นๆนะมันหายากจริงๆเหลือ หลังนี่หลังร้านอาหาร ไม่มี หายากจังนะ ว้าย ยากจังนะ อ่ะพอแค่นี้ด้วยกันนะคะ ใครที่ได้ก็ทำคลิปแล้วก็มาฝากน้องนานาด้วยนะ โอเคค่ะ ไปดูอันของอันที่อัปเดตใหม่ ในแบบว่าเหมือนฮาโลวีนนะคะหน้าตาเริ่มจากหน้าตาก่อนเลย หน้าตาไม่น่ามีนะ ไปฉีดอันนี้กันนะคะ นี่ไง ฮะ เพียบเลยค่ะ เก่ง เก่งน่ารักน่ารักทั้งอันเลยโอ๊ย ผู้ชาย น่ารัก ทุกคนชุดมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันได้ นี่ผมฮาโลวีน หาต่อไปค่ะ น้องผีน้อยนี่จริงเลย เราไปดูข้างหน้าค่ะของหมวกนะ เฮ้ยนี่ไงทุกคนน้องนาเจอแล้ว เอามีติงด้วย นี่ค่ะมันเหมือนห่างของเขาเรียกว่าอะไรนะอมลูกอม หาอันนี้ก็ค่ะผม อยู่นะ ไม่มีอันนี้ไงหนึ่งอัน เฮ้ยนะ มันตาค่ะ ไอติมน้องผีน้องไอติมน้องทอง นี่ก็น่ารักนะคะ น่ารักไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย น่ารักจังแฮะ คอเหรอคะ ไม่คอก็มีนะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ กระเป๋าเหรอ กระเป๋าข้างหน้านะ อันนี้ก็น่ารัก น้องแมว เฮ้ย <laughs> น้องคิตตี้นะคะ แล้วเราจะปล่อย นี่ค่ะ เราจะลองพิมพ์ search อันนี้กันค่ะ พิมพ์เลยค่ะ ฮาโล อ้าว ทางนี้ก่อนละกัน ฮาโลวีนค่ะ อะไร ค่ะ เรื่อยๆเนาะ นี่คือมันมีของฮาโลวีนจริงๆ อันนี้แหละ ให้มันแผล เอ๊ะ น่ารักจัง น้องผี น่ารัก อันนี้เราก็พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ ฮาโลวีน มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ มาปิดคลิปกันเลยนะคะ อุ้ยทุกคนน้องนะ ในคลิปนี้มีคำถามด้วยนะ เดี๋ยวค่อยบอกค่ะ ปิดคลิปกันก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ น้องนานาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็บ๊ายบายนะ เอ้ย ไม่ใช่ทุกคน อย่าลืมคำถามก่อนนะคะ คำถามอะค่ะ คำถามมีอยู่ว่า น้องนานาตามหาลูกอมครบทั้งหมดกี่อันนะคะ Easy อันที่ 1 Medium อันที่ 2 Hard อันที่ 3 อันเนี้ย Ultimate เนาะ อันที่ 4 Excellent เนาะ นี่เรืออันนี้อันที่ 5 นะคะ เรียงตามไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ